ช่วงเปิดประเด็นกับสำนักข่าวอิศรา
สวัสดีครับคุณเสนาะครับ
สวัสดีครับคุณสุขครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
วันนี้มีประเด็นอะไรเชิญเลยครับ
ครับวันนี้ขออนุญาตนิดนึงฮะครับคุณสุขท่านผู้ฟังก็คือว่าในตอนนี้มันมีคดีที่อยู่ในศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งเป็นไฮไลท์อย่างสำคัญเลยนะคือมีอยู่อยู่สองคดีใช่ไหมฮะคุณสุขคือที่ทราบไปแล้วคดีของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับคดีความผิดต่อตำแหน่งราชการก็คือเกิดของการจำนำข้าวคดีของคุณคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์
ครับ
ซึ่งทั้งสองคดีเนี่ยทราบกันไปแล้วว่าศาลนัดตัดสินพร้อมกันวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมครับอันนี้คือแค่คดีสองคดีสองคดีที่เป็นไฮไลท์นะ
ครับ
ตอนนี้มันมีมันมีถ้าไปดูสารระบบของของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง คือนอกจากสองคดีแล้วสองคดีนี้แล้วอะซึ่งเป็นตาตัวใหญ่แล้วเนี่ยมันมีคดีระดับรองลงลงรองลงมาครับระดับรองลงมาเนี่ย รองลงมาประมาณ สี่ถึงห้าคดีครับคุณสุสุรวันนี้ก็เลยขออนุญาตจะหยิบยกไอ้คดีสี่ถึงห้าคดีนะที่อยู่ในศาลฎีกาแผนกคดีอาญานะซึ่งอยู่ในศาลอยู่ในสารระบบของศาลฎีกาแล้วครับ
ครับ
ครับคดีแรกนะอาจจะรู้ก็ทราบกันไปแล้วคดีแรกเนี่ยคดีของคุณเกษมนิมลรัตน์อดีตที่ปรึกษานายกอบจจังหวัดเชียงใหม่และอดีตสสเชียงใหม่ครับครับซึ่งก็คือเป็นคนสนิทของนักการเมืองใหญ่คือเป็นเป็นเป็นที่รู้กันนะเป็นที่ รู้กันคือสนิทกับเจ๊นะคดีนี้เนี่ยเป็นคดีใหม่ซึ่งเป็นคดีที่ปปช ได้ชี้มูลความผิดชี้มูลความผิดนะในรอบที่สองเป็นคดีที่สอง ร่ำรวยปกติอีกยี่สิบเอ็ดล้านบาท
ครับ
ครับเป็นคดีใหม่นะฮะเป็นคดีใหม่ซึ่งหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเกษมถูกปปชชี้มูลไปแล้วหนึ่งร้อยหกสิบแปดล้านบาทครับคดีนี้เนี่ยอยู่ในศาลระบบของศาล นัดพร้อมนะฮะนัดพร้อมคือทั้งสองฝ่ายนะครับวันที่สี่กันยายนครับคือถัดจากคดีของคุณยิ่งลักษณ์แต่ยังไม่มีกำหนดการตัดสินนะนะคือว่าทั้งสองฝ่ายจะกำหนดการไต่สวนอีกกี่นัดครับ
ครับ ครับ
แต่ศาลครับ คดีถัดมาครับคุณสุขคดีถัดมาเนี่ยเป็นคดีของคุณสุพจน์สำล้อมสุพจน์สำล้อมอดีตปลัดกระทรวงคมนาคมถูกก่อนหน้านี้นะครับคุณสุพจน์สำล้อมเนี่ยถูกปปชชี้มูลความผิดในคดีร่ำรวยผิดปกติไปแล้วฮะหกสิบสี่ล้านบาทครับคดีนั้นนะฮะแล้วถึงศาลถึงศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ก็พิพากษาให้ยึดทรัพย์สี่สิบหกล้านบาทพอถึง ประธานโทษศาลชั้นต้นฮะยึดทรัพย์สี่สิบหกล้านบาทพอถึงศาลอุทธรณ์นะศาลอุทธรณ์พิพากษากลับให้ยึดทรัพย์ หกสิบสี่จุดสี่ เอ้ย หกสิบสี่จุดเก้า ล้านบาทคดีใหม่ที่คุณสุพจน์ถูกปปชชี้มูลคือคดีของการ ปกปิดบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินกับปปชครับครับ
ครับ
อันเนื่องมาจากอันเนื่องมาจากนะครับคดีที่คุณสืบเนื่องมาจากที่คุณสุพจน์เนี่ย ถูกปล้นบ้าน แล้วมีเงินสดสิบแปดล้านบาทครับปปชก็หยิบมาเป็นคดีใหม่ก็ชี้มูลไปแล้วฮะเรื่องอยู่ที่ศาลฎีกาครับคดีนี้เนี่ย ศาลฎีกาแผนกคดีอาญานะครับ นัดตรวจพยานหลักฐานไปแล้วสองครั้งก็คือวันที่สามกรกฎาคมกับยี่สิบหกกรกฎาคมกรกฎาคมที่ผ่านมาเรานัดไต่สวนสามครั้งคือวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมสามสิบสิงหาคมและสามสิบเอ็ดสิงหาคมแต่ยังไม่ได้กำหนดวันตัดสินนะครับ
ไต่สวนสามครั้งเองเหรอฮะนัดไต่สวนไว้ในสามครั้งจบเลย
เบื้องต้นเนี่ยนัดไต่สวนสามสามครั้งครับเบื้องต้นนะครับ
อ๋อครับ
แต่คิดว่าแต่คิดว่าถ้าดูการไต่สวนแล้วมีพยานหลักฐานเพิ่มเติมแล้วมันยุ่งยากเนี่ยศาลอาจขยายเวลา ครับ
อืม
นี่คือของคดีของคุณสุพจน์ทรัพย์ล้อมฮะก็คือว่าอันสืบเนื่องมาจาก ล้อมทรัพย์ประทานโทษทรัพย์ล้อมนะครับถูกเนื่องมาจากโจรปล้นบ้านแล้วมีเงินสดสิบแปดล้านบาท
ครับ
คดีนั้นครับคดีถัดมาครับเป็นตาตัวใหญ่รองลงมาคือคดีของคุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล
อืม
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
รัฐบาลของคุณคุณคุณยิ่งลักษณ์นะฮะกรณีที่ออกหนังสือเดินทางให้แก่คุณทักษิณชินวัตร
อ๋อครับ
ครับคดีนั้นนะครับโดยโดย แล้วคุณต่อมาเนี่ยรู้สึกปปชชี้มูลนะครับแล้วก็ถอดถอนด้วยก็คือศาลแล้วก็สนชก็ถอดถอนกันไปแล้วแล้วส่งเรื่องให้ศาลฎีกานะครับครับตอนนี้นัดตรวจพยานหลักฐานไปแล้วครับคดีนี้ครับเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ครับ
ครับแล้วเบื้องต้นเนี่ยศาลนัดไต่สวนสามนัดคือวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมก่อนวันคุณคดีตัดสินคุณปูหนึ่งวันนะครับยี่สิบเก้าสิงหาคมสิบสามกันยายนครับเป็นนัดที่สามนัดไต่สวนสามนัดเหมือนกันแต่ยังไม่กำหนดวันตัดสิน
ครับ ครับคดี คดีของคุณสุรพงษ์นี่ก็ดูแล้วก็ไม่น่าซับซ้อนนะใช่ไหมเอ่อออกพาสปอร์ตให้คุณทักษิณทำได้ไหมถูกระเบียบไหมชอบไหมอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะมีเจตนาเล็งเห็นผลอะไรไหมใช่ไหม
ครับ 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 ครับ
เออครับ
คือศาลได้กำหนดวันนัดไต่สวนเบื้องต้นนะฮะสามนัดนะครับ
ครับ
แต่ยังไม่ได้กำหนดวันตัดสินครับครับก็ต้องรอดูกันต่อไปคดีถัดมานี่ครับคดีถัดมาเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเงียบมากแต่เป็นข่าวในคดีอื่นๆก็คือคดีของคุณ
อืม
ประชาโพธิพิพิธหรือกำนันซีอดีตสสจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ
ครับ
ซึ่งถูกอัยการนะฮะสูงสุดสั่งฟ้องในคดีความผิดเกี่ยวกับกฎหมายฮั้วครับ
ครับ
อยู่ในสารระบบของศาลฎีกาแต่อยู่ในสารระบบของศาลฎีกาเนี่ยไม่มีไม่มีรายละเอียดนะว่าเขามีความผิดอะไรยังไงครับไม่มีรายละเอียดข้อมูลตรงนี้ครับ
ครับแล้วกาลาเซียหนีหนีคดีอยู่ไหมเหรอฮะ
คือนัด อ่า ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคดีอยู่ครับศาลนัดวันที่สี่กันยายนและที่ปูมหลังของกำนันเซียนเนี่ยสองคดีนะคุณคือกำนันเซียนเนี่ยมีปูมหลังคือถูกศาลฎีกาพิพากษาจำคุกมาแล้วสองคดี
เออ อ่า
อ่าครับคดีแรกคือเอ่อคุณว่าเหมือนกันคือศาลฎีกาพิพากษาจำคุกไปแล้วครับเอ่อเป็นเอ่อห้าปีครับกับภรรยาด้วย
ครับ
เอ่อซ่องเอ่อเป็นอันนี้มีพฤติการการเป็นเอ่ออ้างยี่ซ่องโจรนะก็หัวด้วยครับศาลฎีกาพิพากษาจำคุกไปแล้วหนึ่งคดีแรกคดีที่สองนี่คือคดีคือบุกรุกที่ดินเอ่อราชพระราชสดุครับหนึ่งพันกว่าไร่แล้วศาลฎีกาก็พิพากษากันไปแล้วคือจำคุกสองปีแปดเดือนครับแล้วทั้งสองคดีเนี่ยคุณประชาก็หนีคดีครับ
ครับอืมแต่คดีที่อยู่ในศาลเนี่ยคนละอันกันใช่ไหม
ครับ ในคดีนี้ อ่าเป็นคนละคดีกันครับแต่ไม่มีรายละเอียดว่าเป็นคดีใหม่ไม่เป็นประธานโทษไม่มีรายละเอียดว่าเป็นคดีอะไรอย่างไร
ครับแต่มีปรากฏอยู่ในสารบบว่า มีจำเลยก็คือคุณประชาอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ประชาโพธิพิถูกต้องครับ
อ่ากำนันเสีย
อ่าอ่าแล้วก็ศาลนัดวันที่สี่กันยายนผมเข้าใจว่าเรื่องผมก็เข้าใจว่าผู้ต้องหาเอ่อคือเอ่อคุณประชาเนี่ยอาจจะไม่มาหรือเปล่าเพราะว่าดู
อืม ครับ
หนีไปแล้วสองคดีไงมันก็มีโทษอยู่แล้วด้วยแล้วคดีก็สิ้นสุดกันไปแล้ว
นี่ถ้าเป็นกฎหมายใหม่นะคดีนี้เดินต่อได้เลยนะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าจำเลยหนีคดีเนี่ยแล้วก็ศาลก็ไต่สวนลับหลังได้เลย
ครับ ครับไม่แน่ใจว่าสืบเนื่องมาจากคดีสองคดีนี้หรือเปล่านะครับ
อืม ครับ
มีการหยิบยกประเด็นมันประเด็นใหม่ขึ้นมาแล้วก็ใหม่อันนี้ผมไม่มีรายละเอียดจริงๆแล้วขอขอประทานโทษด้วยครับ
ครับ
อีกคดีหนึ่งครับคดีหนึ่งเป็นแค่เป็นข้อสสครับอดีตสสที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเอ่อไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปชครับอยู่ในสารระบบของศาลฎีกาและศาลนัด ฟังครั้งแรกในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมครับอีกไม่กี่วันที่ผ่านจะถึงนี้นะครับเป็นอดีตสสซึ่งไม่ไม่รายละเอียดเหมือนกันว่าไม่ยื่นกี่ครั้งอะไรยังไงไม่ไม่มีรายละเอียดข้อมูลตรงนี้
อดีตสสเหรอฮะ
อดีตสสครับนครสวรรค์ชื่อคุณสมควรอบอ้อมของอดีตพรรคประชาธิปัตย์ฮะแต่ไม่มีรายละเอียดไม่มีรายละเอียดนะ
ครับ อ๋อนัดนัดฟังคำพิพากษาแล้วเหรอฮะ
ครับ นัดฟังครั้งแรกเลยนัดฟังคำพิพากษาวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนี้ครับ
อ๋อครับโอ้มาเงียบๆนะฮะ
ครับ ฟังเงียบๆครับประเด็นที่มาเงียบๆครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้
แต่ไม่มีรายละเอียดฮะ
คดีเรื่องบัญชีทรัพย์สินส่วนใหญ่ที่เราได้ยินก็ระดับท้องถิ่นใช่ไหม
ใช่ครับระดับท้องถิ่นครับท้องถิ่น
อ่า อันนี้ระดับนักการเมืองระดับชาตินะครับ
ใช่ครับระดับชาติครับส่วนที่เหลืออีกที่เหลืออีกหกสิบคดีที่อยู่ในสารระบบของศาลฎีกาเนี่ยก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่นอย่างที่คุยกันเนี่ยนะฮะลืมต้นก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่นเป็นสมาชิกอบจ
อืม
หลายจังหวัดเลยทั้งมีจันทบุรีเชียงใหม่ พัทลุงประจวบคีรีขันธ์ลำปางแล้วก็นครปฐมและอุทัยธานีอุทัยธานีนี่ก็เป็นเด็กของเป็นเป็นเด็กของนักการเมืองบ้านใหญ่นะฮะที่อุทัยธานีอยู่สองคนครับเป็นสอบจสองคนที่ถูกปปชชี้มูลในเรื่องของการไม่ยื่นไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการรายการทรัพย์สินสิบกว่าคนครับที่เป็นนักการเมืองระดับระดับสจครับอย่างที่เรียนนะฮะทั้งหมดนี้เนี่ยก็อยู่ที่ศาลฎีกาท่านจะมีคำวินิจฉัยหรือคำตัดสินออกมาว่าอย่างไร
ครับนี่คือคดีที่อยู่ในสารบบของศาลเรียบร้อยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับศาลระบบของศาลฎีกาเรียบร้อยตอนนี้ว่ามันเป็นไฮไลท์จริงๆก็คือคดีหนึ่งก็คือคดีของคุณสุรพงศ์สุรพงศ์โตวิจักรเนี่ยที่ออกพาสปอร์ตให้คุณทักษิณครับเนี่ยแหละฮะที่เป็นไฮไลท์เหมือนกันและคดีของคุณเกษมซึ่งจะโดนดาบสองอีกหรือไม่ในการยึดทรัพย์ยี่สิบเอ็ดล้านบาทครับ
อ่า ครับ อืม ครับทรัพย์ที่ร่ำรวยผิดปกติที่ชี้เนี่ยมันคนละส่วนกันใช่ไหมใช่ไหมฮะ
เป็นคนละส่วนกันครับเป็นเงินคนละก้อนกันแต่เป็นเงินก้อนละก้อนแต่มันเงินจากการซื้อหุ้นบริษัทเอสเอสทอนคอนสตรักชั่น
อ๋อ คนละก้อนกัน ครับ
ในชื่อของภรรยาเนี่ยเอาไปเอาไปซื้อหุ้น
อ๋อเพราะฉะนั้นมันก็ไม่เข้าข่ายเป็นการฟ้องซ้ำอะไรเพราะว่ามันคนละส่วนกัน
ใช่ครับ
อ่า
ครับอันนี้คือการยึดทรัพย์ฮะครับอันนี้การยึดทรัพย์
ครับครับ อ้าวนี่ก็เป็นที่อยู่ในสารระบบส่วนคดีที่ร้อนๆก็ปลายเดือนนี้ก็มีอยู่หลายคนนี่คุณสนอใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับร้อนเนี่ยปลายเดือนนี้ก็คือหยุดถ้าจะบอกว่าพูดกันเว่อร์กันเอออยู่ประเทศไทยหรือเปล่าเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับคดีของคุณทักษิณคุณทักษิณสมัยนั้นนะครับซึ่งไม่ต้องทำอะไรคือไฮไลท์อยู่ที่ยี่สิบห้าสิงหาคม
อ่า ฮะ อ่าแล้วก็ยี่สิบห้าสิงหาคมนี่มีคดีคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็มีคดีคุณบุญทรงด้วยนะอย่าลืมคุณบุญทรงนะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับยิ่งลักษณ์กับบุญทรงครับสองคดี
พูดถึงแต่คดีคุณยิ่งลักษณ์กันเออ
ครับ
คุณบุญทรงเตริยาภิรมย์และพวก
บุญทรง แล้วพ่วงเนี่ยตั้งหลายสิบคนนะครับคุณสันติสุขครับหลายสิบคนนะครับไม่ใช่บุญทรงกับ
ใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ใช่บุญทรงกับคุณภูมิสรผลคนเดียวนะครับสองคนนะครับครับมีข้าราชการอีกเป็นพวนเลย
ครับ อ่า อ่ามีเอกชนด้วยไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
เอ๊ะการอ่านคำพิพากษาในศาลนัดวันเดียวกันเวลาเดียวกันเนี่ยคุณเสนาะพอที่จะทราบไหมจะอ่านยังไงแยกห้องอ่านหรือว่ายังไง
ครับ ผมไม่ทราบรายละเอียดจริงๆครับคุณวิสุทธ์ตอนนี้ตอนนี้พระตั้งข้อสังเกตนะถ้าถ้าวันคนใดคนหนึ่งไม่มาเนี่ย
อ๋อ ฮะ
มันจะมีผลที่คดีหนึ่งหรือเปล่าที่จะอ่านหรือพร้อมกันหรือไม่พร้อมกันอย่างไร
อ๋อเพราะว่าคดีระบายข้าวนี่จำเลยเยอะนะใช่ไหม
นี่เป็น ใช่ครับใช่ครับ
อ่าเกิดจำเลยคนใดคนหนึ่งไม่มา
ถ้าคนใดคนหนึ่งไม่มาเนี่ยใช่ครับอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆครับ
ครับอ่า เกิดจำเลยคนใดคนหนึ่งไม่มาในคดีระบายข้าวซึ่งมีอยู่ยี่สิบกว่าคนแล้วคดีระบายข้าวจะต้องเลื่อนอ่านไหมถ้าเลื่อนอ่านแล้วคดีของคุณยิ่งลักษณ์ล่ะใช่ไหม
ครับ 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 เลื่อนเลื่อนหรือเปล่า
อ่าเพราะว่าข้อเท็จจริงบางส่วนมันจะผูกโยงกันไหมอันนี้เราก็ไม่ทราบเพราะว่า
ถูกต้องครับ
ศาลก็กำหนดเองว่าให้แถลงให้พิพากษาอ่านคำพิพากษาในวันเดียวกันด้วย
ครับ
เอออันนี้ก็น่าคิดนะฮะ
ครับ
ขอบคุณคุณเสนาะครับวันนี้ครับ